อ่า ครับ สวัสดีครับ วันนี้ดู fortuner ปี สองพันสิบสอง ครับ อืม คันนี้ เป็นชุดยกของเรา เจ็ด นิ้วครับผม อ่า นะครับ อ่า แดดก็ร้อนๆหน่อย นายแบบของเราก็ไม่หวั่นเรื่องความร้อนของแดดนะครับผม ด้วยความที่เป็น อ่า หน้าที่ของเขานะครับผม สัมผัสได้นะครับ ฟีลลิ่งของรถ Vigo Revo fortuner นะครับผม ชุดยก เจ็ด นิ้ว หนึบ นุ่มมากนะครับ นุ่มแล้วก็หนึบ จริงๆขอบอกเลยนะครับ ท่าน คันนี้เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แต่งตัวตั้งศูนย์ครบ นะฮะ การขับขี่ดีเยี่ยมครับผม อ่า เรื่องเล่าให้ฟังนะครับ อ่า ชุดยกของเราเป็นยังไงครับ ชุดยกของเราแข็งแรงนะ แข็งแรงครับ อ่า นะครับผม นี่เลยครับผม ให้เพื่อนๆดูที่รอบๆตัวรถนะครับ อืม แล้วก็ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สูงๆลอยๆหน่อย ยางเป็นยางเบอร์สามสิบห้านะครับคันนี้ อืม นะครับ เดี๋ยวจะมี อ่า คันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ่า เดี๋ยวก่อน อ่ะ พักเข้าร่มก่อนเลย นะ พักเข้าไปยืนที่ร่มก่อนไป เดี๋ยวพ่อจะถ่ายช่วงล่าง ไปรอที่ร่มตอนก่อนนะ นะฮะ นะครับ อืม นี่เลยครับ เอ่อ ชุดเจ็ดนิ้วครับ ตัวนี้ อืม คาน drop ลงมาเจ็ดนิ้วครับ อืม แล้วก็มีตัวค้ำหน้านะครับผม อ่ะ โช้คคันนี้ได้เป็นโช้คของโรบัสครับ อ่า ก็หนึบหนึบแจ๋วแจ๋วเลยนะครับ สปริงสีฟ้านี้ อ่า ชื่อ ชื่อ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมา สืบกันอีกทีนะครับ สปริงอะไรนะฮะ ดูเนื้องานเราเลย คอม้านี่หนามากนะครับ ให้ความแข็งแรงสุดๆเลย อ่า นะครับ อืม ปีก ปีกนกเป็นนะครับ ของเราเองครับผม ครับ แล้ว นะ แดดร้อนก็ไม่หวั่นนะครับ เอา เอา ก้มลงหน่อยนึง ก้มลงนิดนึงครับ ครับผม อายายิ้มด้วย พอไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าน้อย ไม่เห็นหน้าเลย โอ้โห หล่อสุดๆเลย นะครับ อ่ะ ดูแล้ว คันนี้ อ่า ดูชุดหลังด้วยครับ นี่เอ้ย ชุดดอกหลัง อ่า บันไดเสริมก็เป็นของแฮนด์เมดเองครับ อืม ยางสามสามห้าครับพี่อ่า ขอบสิบเจ็ดนะ อันนี้เป็นเต้ารองสปริง โช้คเป็นโลบัสครับ คันนี้ drop track bar ครับ track bar พับเกี้ยว ต่อสายเบรกครับ คันนี้ยางเป็นยางเบอร์สามห้าลบตานะครับผมอ่าเขาบอกว่าปราบเซียนครับผม แต่สำหรับชุดยกของเรา อ่ารองรับแล้วก็ อาอาการพวงมาลัยที่สะบัดนี้ ไม่มีนะครับผม ถึงแม้ว่ายางยังไม่ได้ถ่วงแล้วก็ตามนะครับ ยัง รองรับนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะดูข้างนี้ข้างนึงครับ อ่า นะครับ ความสวยงามของชุดยกคือ อสีสีแดงงานเรียบร้อยเก็บได้ สมบูรณ์แบบนะครับอืม เอา มาขอบคุณครับเลย มา ขอบคุณครับเลย ครับ ขอบคุณครับ